เห็ดถือว่าเป็นพืชที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลยนะครับ นอกจากว่าจะมีแคลอรี่ต่ำ มีไขมันต่ำ แล้วก็มีน้ำตาลที่ต่ำแล้วเนี่ย เห็ดเนี่ยยังมีโปรตีนที่สูงมากๆเลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย เห็ดยังมีวิตามินเกลือแร่แร่ธาตุเนี่ยมากถึง 15 ชนิดเลย เห็ดเนี่ยมีสารสำคัญที่ออกฤทธิ์ทางชีวภาพนั่นก็คือสารโพลีแซคคาไรด์หรือสารเบต้ากลูแคนนั่นเองนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะต่างกันยังไง จริงๆแล้วมันคืออย่างเดียวกันนะครับผมแต่ว่าสารโพลีแซคคาไรด์จะเป็นโมเลกุลเชิงเดี่ยว แต่เบต้ากลูแคนเนี่ยจะเป็นโมเลกุลเชิงซ้อนนะครับผมซึ่งสารโพลีแซคคาไรด์จะพบมากตามบริเวณผนังเซลล์เห็ดนั่นเองนะครับผมสารเบต้ากลูแคนหรือสารโพลีแซคคาไรด์ที่มีฤทธิ์มีประสิทธิภาพในการรักษาโรคได้นะครับมีฤทธิ์ทางยาก็คือว่าเบต้ากลูแคน1316 นะครับผมจะมีฤทธิ์ในการช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับช่วยกระตุ้น T เซลล์ B เซลล์ NK เซลล์นะครับผมทำให้สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งนะครับแล้วก็สามารถสร้างสมดุลของระบบภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยได้นั่นเองนะครับผม ดังนั้นจะเห็นได้ว่าประโยชน์หลักๆของเบต้ากลูแคนนะครับก็คือ 1. มีประโยชน์ต่อระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับได้มีการทดสอบการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายจากสารสกัดเบต้ากลูแคนนะครับโดยใช้เห็ดชิตาเกะนะครับให้ผู้ป่วยมะเร็งระยะที่ 2-4 เนี่ย ได้รับประทานสารเบต้ากลูแคนเนี่ยต่อเนื่องกัน 50 วันนะครับผลปรากฏออกมาว่าผู้ป่วยมะเร็งตับเนี่ยมีอาการทางคลินิกเนี่ยดีขึ้นมากถึง 58% เลยนะครับแล้วก็ผู้ป่วยมะเร็งปอดเนี่ยดีขึ้นมากถึง 62% และผู้ป่วยมะเร็งเต้านมเนี่ยมีอาการดีขึ้นมากถึง 68% เลย 2 ในเรื่องของการรักษาโรคมะเร็งมีงานวิจัยจากทั่วโลกเลยนะครับค้นพบว่าสารเบต้ากลูแคนเนี่ยสามารถลดขนาดของเซลล์มะเร็งได้นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งและลดการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งได้นะครับผมนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเบต้ากลูแคนเนี่ยยังช่วยในเรื่องของการติดเชื้อมันช่วยทำให้เซลล์ที่ติดเชื้อเนี่ยสามารถมีชีวิตรอดได้มากขึ้นนั่นเองนะครับนอกจากนั้นแล้วเบต้ากลูแคนยังมีส่วนช่วยในการลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะครับจะเหมาะอย่างยิ่งเลยสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานนะครับมีการทดลองในมนุษย์นะครับค้นพบว่าสารเบต้ากลูแคนในเห็ดหลินจือเนี่ยสามารถช่วยผู้ป่วยโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ได้นะครับโดยมีการทดลองจำนวนผู้ป่วย 71 รายนะครับหลังจากรับประทานเบต้ากลูแคนต่อเนื่องเป็นเวลา 12 สัปดาห์เนี่ยค้นพบว่าระดับน้ำตาลกลูโคสในกระแสเลือดเนี่ยลดลงเฉลี่ยถึง 11.8 เลยทีเดียว 4 ในเรื่องของการรักษาบาดแผลนะครับเบต้ากลูแคนเนี่ยเหมาะอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับผู้ป่วยนะครับที่หลังการพักฟื้นจากการรักษาบาดแผล หรือว่าจากการผ่าตัดนะครับผมเพราะว่าเบต้ากลูแคนเนี่ยสามารถเข้าไปกระตุ้นการทำงานของเซลล์แมคโครฟาจนะครับทำให้บาดแผลเนี่ยมีการหายเร็วนะครับผมแล้วก็สามารถลดการอักเสบได้ด้วยนะครับผมท่านใดสนใจที่จะศึกษาหาข้อมูลนะครับเพิ่มเติมเกี่ยวกับสารโพลีแซคคาไรด์หรือเบต้ากลูแคนในเห็ดทางการแพทย์นะครับสามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้เลยที่ www.cancerathailand.com นะครับหรือสนใจผลิตภัณฑ์นะครับที่อุดมไปด้วยสารโพลีแซคคาไรด์และเบต้ากลูแคนจากเห็ดทางการแพทย์ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับทุกช่องทางทั้ง Facebook Line Lazada แล้วก็ Shopee นะครับผมทุกช่องทางมีแอดมินให้คำแนะนำนะครับขอบคุณครับ